คนต่อไปมาสอบปากคำ
โอ้ยเหี้ยตก ขอโทษขอโทษค่ะ
ได้ข่าวว่าคุณตอนนั้นคุณเมามากมีมีมีอะไรอะมีแอลกอฮอล์เกินเกินจำกัดที่ตำรวจกำหนดไว้แล้วคุณก็ไปชนคนแก่เสียชีวิตใช่ไหมครับ
อืมกินแค่ห้าแก้วเอง
เออ หาแย่มันพ่อค่ะ
ห้าแก้วคุณตำรวจ
มึงดื่มห้าสิบแก้วกูถามร้านแรกอยู่อ่ะ
ห้าแก้ว ห้าแก้ว
อีดอก
ไม่เอากูบอกห้าแก้ว ห้าแก้วเนี่ย ห้าแก้ว ไอ้เหี้ยตำรวจ เมา กินแค่ห้าแก้วเอง เมาแล้ว
มึงอย่ามึงอย่าหวังมึงโดนติดคุก
เออ
ชัวร์
ไม่เอานะคุณตำรวจอย่าบอกนะต้องพาฉันเข้าคุก
ก็ใช่ดิมึง
ตัดตัด ตัดกัน ชั่วคราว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 นะคุณตำรวจ
มึงวะนี่
คุณตำรวจอย่าลากฉันไปนะฉันบริสุทธิ์ เมา อย่าลากไป ตำรวจช่วย
ใช่อ่ะ มึงเดินเข้าไปซะ
ไม่เอานะ ฉันไม่เข้า ไม่เอา
มึง มึงเข้าไปแล้ว
เข้าไปแล้ว
อีดอกมึงเข้ามึงเข้ามึงเข้า
กูออกไม่ได้
อีดอกมึงเข้าไปเลยมึงเข้าไปเดี๋ยวนี้
โอ้
มึงก็รู้อยู่แม่งถ่ายหนังอยู่
ย ทำไม พอ
พอพ่ออะ
ชั่วคราวนะคุณตำรวจ
อย่าหวังมันได้ช่วยเข้า มึงเข้าไปเลย
ถ่ายแค่ตอนลงโทษแล้วก็จบ
มึง มึงมึงต้องโดนลงโทษ มึงตาย มึงจะโดนทำโทษ มึงต้องกึ่งไม้กางเขนไว้ ไป
คุณตำรวจจะจับฉัน
บายบายไปตายนะ
แล้วพอพูดแล้วพบกัน แล้วพบกันใหม่ อี พี สอง
จึบ
จบ
พ่อกะมึงโดนทำโทษมึงจะโดนทำโทษ
แล้วพบกันใหม่ อี พี สอง
อีดอกโดนทำโทษทำมาทำเหมือนเลยเพราะใช้เยซูที่แม่งโดนคึงไม้กางเขนอะเออเอาวันนี้ก็ได้
ไปไปกิน
<laughs> อือฮึนมอาหารชีวิต เขาบอกเลยพี่ค่ะ โดนจิค ให้เสียงภาษาไทยโดย Tanawat Th. พลมงคลชัยและมัชตาไพลุน จบครับ ต่อไปเชิญ อี พี ไหน